สวัสดีครับ ผมพนัส คำหงษานะครับ วันนี้วันที่ 30 เดือนตุลาคม 2556 เป็นวันเริ่มแรกที่ผมจะต้องบันทึกการสอน เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับโปรแกรมทั่วๆไป อันนี้เป็นหน้าจอปกติที่ผมใช้ที่ ทำงานนะครับ ส่วนมากจะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องงาน present งาน เขียนเว็บไซต์ งานซ่อมคอม และ โดยทั่วๆไปก็เป็นโปรแกรมแบบ portable โปรแกรม demo ไม่ใช่โปรแกรมเต็มครับ เพราะโปรแกรมเต็มจะเป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์ จะแพงมาก ที่ใช้อยู่นี่จะประมาณอยู่ได้ประมาณ 15 วันถึง 30 วัน แต่ไม่เป็นไรถ้ามันหมดอายุก็ลบทิ้งลงใหม่ได้ ที่อยู่หน้าจอผมนี่มี wallpaper เนี่ย ของ Transformer แล้วก็มีงานที่ต้องทำแต่ละวันมี 4 ข้อ แล้วก็มีโปรแกรมที่ผมต้องใช้งานหลักๆ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มีอะไรบ้างคร่าวๆตัวเนี่ย4ตัวแรกนับลงเนี่ย เป็นไอคอนที่มากับ Windows อยู่แล้ว อันนี้โปรแกรม ACDC โปรแกรมแก้ไขภาพที่รวดเร็วทันใจมาก เดี๋ยววันหลังผมจะแนะนำวิธีการใช้งานครับ สารพัดประโยชน์ โปรแกรมต่อมาคือโปรแกรม Flash Intro เป็นโปรแกรม ใช้ในการ ทำ Flash หรือทำหัวข้อทำเมนูหลักๆ สวยดีฮะ โปรแกรม Shape Collage ก็เป็นโปรแกรมเอาไว้สำหรับจัดรูปภาพเรียงรูปภาพ โปรแกรม Photoshop โปรแกรม Illust ท่านคงจะรู้ดีไว้ทำอะไร Photoshop ไว้แต่งภาพ Illust เอาไว้ทำตัวอักษร Format Factory เอาไว้แปลงไฟล์ Wondershare ก็เอาไว้ แต่งแฟลชให้สวยๆครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อลูกค้าผม ก็มีโปรแกรมแปลง และที่ผมจะแนะนำให้ท่านรู้จักโปรแกรมแรกคือโปรแกรม ACDC แล้วกัน ACDC อยู่มุมสุดขวามือนะครับ ไม่ใช่ดิโปรแกรม CCleaner ครับ โปรแกรมล้างเครื่อง ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับเราโหลดมาใช้งานได้ อีกโปรแกรมหนึ่งที่จำเป็นต้องให้ท่านรู้จักถ้าคบผมไปเรื่อยๆนะครับ คือโปรแกรม TeamViewer เอาไว้สำหรับรีโมท เผื่อมีช่างซ่อมคอมให้ท่านก็จะรีโมทได้เผื่อผมซ่อมให้ท่านก็จะให้บอกรหัสผมมาผมก็รีโมทซ่อมให้ท่านได้ หน้าจอคอมของท่านก็จะขึ้นเป็นหน้าจอคอมผมทันทีเลย เหมือนผมนั่งอยู่หน้าจอคอมท่านนะครับ และอีกโปรแกรมหนึ่งที่จำเป็นด่วนๆที่ต้องสอนก็คือ มี CCleaner TeamViewer แล้วก็ ไหนล่ะ โอเค เอา2ตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยๆทยอยแนะนำไปทีละตัวนะครับ ทำไมผมต้องมาแนะนำท่านให้รู้จักโปรแกรมพวกนี้ เพราะว่าจำเป็นนะครับว่า อันไหน จำเป็นที่จะรู้โปรแกรมพื้นฐานที่ต้องใช้งานแต่ละวัน ยุคนี้มันยุค ไอที ยุคคอมพิวเตอร์ เราก็ต้องรู้หลายๆอย่าง เท่าที่รู้ได้ที่จำเป็น มันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้นดีขึ้น ที่ผมทำผมไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรหวังแค่ แนะนำให้เพื่อนๆเป็นความรู้ที่ผมเคยรู้มา อาจจะไม่ตรงตามวิชาการเป๊ะๆแต่ก็เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมใช้งานประจำอยู่ ผมซ่อมคอมมาตั้งแต่ซ่อมคอมหรืออยู่ในวงการคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ปี 40 เรียนทุกวันเนี้ย 10 กว่าปี เกือบจะ 20 ปีแล้ว ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ยังจอสีน้ำเงินอยู่เลย ที่ผมรู้จักแต่แรก แต่ถ้ามาทำธุรกิจจริงๆ ทำเป็นเรียนรู้จริงๆ ก็จะประมาณตั้งแต่ปี 40 ขึ้นมาครับ ก็มีหลายๆอย่างที่รู้ แต่ก็ไม่ได้เอามาใช้งาน ก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆรู้ แล้วก็นำไปใช้บ้าง เผื่อมีประโยชน์ เดี๋ยวถ้าเกิดผมตายไปมันก็คงจะไปกับผม ถ้าผมไม่สอนท่าน ไม่แนะนำท่าน หรือไม่แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆ อันไหนที่คิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ท่านก็กรอไปลบไปหรือไม่ต้องดูก็ได้ อันไหนมีประโยชน์ท่านก็ เพื่อนๆก็ดูเอา นะครับ อันนี้เป็นการไตเติ้ลเฉยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป หรือ YouTube ต่อไปผมจะ ลงรายละเอียดแต่ละชิ้นละชิ้นงานนะครับ เท่าที่ผมเห็นว่ามันจำเป็น และจะสอนทุกอย่างเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลคอมซ่อมคอม เดี๋ยวมีโปรแกรมอะไรบ้างที่จำเป็นนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ